สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 3 เมษายน 2567 นะครับสำหรับลาวสตาร์นี้ก็จะออกทุกวันทุกวันนะครับ เวลาบ่าย 3 โมงนะ 3:45 น.นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับดวงดีนะเฮงเฮงเฮงนะครับ ครับประมาณนี้นะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับ ไปที่อื่นลูกไป ไปที่อื่นนะ ไป แมวมันจะมากัดกัน ไปลูกปะที่อื่นนะครับเดี๋ยวมาชมเลขกันนะครับลาวสตาร์012นะครับเน้นที่1กับ0นะครับรอง2นะถ้า2มาก็2 4 2 5 2 6 2 7นะครับ ครับตามนี้นะครับ มาดูที่1ก่อนนะครับ4 1 1 4 5 1 1 5 6 1 1 6 7 1 1 7นะครับ40นะครับ40 0 4 5 0 0 5 6 0 0 6 7 0 0 7นะครับ7007นะครับตามนี้นะถ้า2มาก็2 4 2 5 2 6 2 7ไปกลับด้วยนะครับส่วนชุดวิน012นะครับ4 5 6รอง7นะครับตามนี้นะครับ ไปลูกไป ไปที่อื่นไปทางนู้นไปทางนู้น มากัดกันตรงนี้ได้ไงเล่า ไม่ อยู่คนละที่ตัว ครับเน้นที่1นะครับประมาณนี้นะ เอามาดูใกล้ๆหน่อยค่ะนี่มาดูใกล้ๆหน่อยนะครับ เด่นนะครับเด่นนะทางนี้นะครับ012นะครับขอเน้นที่0กับ1นะครับอันนี้คือคู่เจาะนะครับคู่เจาะนะเน้นที่1นะครับ1นะ ส่วน2กับ4ใช่ไหม2กับ0นะใช่1 2กับ0นะครับเป็นตัวรองนะครับตัวรองมันชอบมานะบอกไว้ก่อนนะเมื่อวานนี้ก็ตัวรองมาเมื่อวานเนี้ยให้7 8 9มันเน้นที่7กับ8มันมา9นะครับอันนี้ระวังมันมา2นะเนี่ยระวังมันมา2นะ หรือไม่ก็1กับ2นะครับครับตามนี้นะครับ ตัวรองมาทุกวันทุกวันเลยนะให้เอาตัวรองจัดนะครับ0 1 2นะครับเน้นที่0กับ1นะครับเน้นที่1นะครับรอง0นะครับ กับ2นะ ถ้าจะเอาจริงๆก็ให้เอาตัวรองไปจัดนะครับเนี่ยนะ0กับ2นะครับส่วน1เนี่ยมันตัวเน้นนะของอะไรเลขอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาอยู่ตัวเด่นเนี่ยไม่มาเลยครับไม่มาเลยเพราะฉะนั้นเอาตัวรองเป็นหลักนะครับ0กับ2นะครับไปจัดนะครับอย่ามาเอาตัวเด่นเลยประมาณนี้เนี่ยอันนี้เหมือนกันเนี่ยนี่ ตระกูล1เนี่ยไม่ต้องเอามัน เอาตระกูล0กับ2นี่แหละประมาณนี้นะครับ ลาวสตาร์ก็มีตามนี้นะครับ ดูที่วันนี้เชียร์ให้เอาตัวรองมาจัดมันจะมาตัวเด่นไหมคอยดูนะ1นะถ้ามาแล้ว อย่าว่าแต่เอามือกดมันไว้เลย ทั้งมือทั้งเท้าเหยียบมันไว้มันก็ยังจะมาอยู่นะประมาณนี้นะครับ น่าโมโหจริงๆเลย ไม่ให้มาก็ยังจะมาอีกอ้าวจดเอานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้เฮงๆเฮงๆนะครับได้เฮได้กรีดนะอย่าทิ้งตัวรองนะครับอย่าทิ้งตัวรองนะ ทิ้งตัวรองนะครับตามนี้นะครับ ครับขอบพระคุณมากๆพบกันใหม่นะครับก่อนนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีนะโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ